ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะแชร์ข่าว
สวัสดีค่ะ ไม่ว่าคุณจะกำลังสนุกกับการออกไปเที่ยวกลางคืน หรือจัดงานเลี้ยงอาหารค่ำที่บ้าน ก็มีอาหารบางชนิดที่ควรหลีกเลี่ยง เมื่อทานคู่กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การจับคู่ระหว่างอาหารและเครื่องดื่มบางอย่าง อาจทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ไม่ดี หรืออาจทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางอก หรือท้องอืดได้ ลองมาดูกันว่า มีอาหารและของว่างอะไรบ้าง ที่ควรหลีกเลี่ยง เมื่อดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 9 อาหารห้ามทานคู่แอลกอฮอล์ มีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ 1. อาหารรสเค็ม หลายคนคงเคยได้ยินคำว่า อย่าเพิ่งไปเข้าห้องน้ำเมื่อออกไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ นั่นเป็นเพราะแอลกอฮอล์มีฤทธิ์ขับปัสสาวะทำให้ร่างกายขับน้ำออกมามากขึ้น และยังไปยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนที่ช่วยในการดูดซึมน้ำกลับเข้าสู่ร่างกายทำให้ร่างกายขาดน้ำได้ง่ายขึ้น รู้ไหมคะ ว่าอะไรที่ทำให้ร่างกายขาดน้ำได้อีกนั่นคือ ของว่างเค็ม เช่น มันฝรั่งทอดนั่นเอง อาหารเค็มทำให้คุณรู้สึกกระหายน้ำมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้คุณดื่มแอลกอฮอล์มากขึ้น เพื่อดับกระหายลอเรน แฮร์ริส พินคัตนักโภชนาการผู้ก่อตั้ง Nutrition Steering You และผู้เขียนหนังสือ The Protein Park Breakfast Club ได้กล่าวไว้ เธอแนะนำว่า วิธีแก้คือ ดื่มน้ำเปล่า1แก้ว หรือ2แก้ว ระหว่างดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเลือกทานผักสดชีส หรือถั่วแทนของว่าง 2. พิซซ่า เตรียมตัวรับข่าวร้ายกันได้เลย อาหารโปรดหลังปาร์ตี้ของคุณ อย่างพิซซ่า อาจทำให้เกิดโรคกรดไหลย้อนได้ โดยพื้นฐานแล้ว GERD คือ อาการกรดไหลย้อนที่เกิดขึ้นซ้ำๆแอลกอฮอล์สามารถทำให้เกิด GERD ได้โดยการชะลอ การย่อยอาหารในกระเพาะอาหาร และลดความตึงของกล้ามเนื้อหูรูดหลอดอาหารส่วนล่าง ซึ่งปกติแล้วจะป้องกันไม่ให้อาหารย้อนกลับขึ้นมาจากกระเพาะอาหาร และน่าเสียดายที่มะเขือเทศซึ่งมีกรดสูง ก็พบว่าเพิ่มความเสี่ยงของ GERD กรดไหลย้อน และอาการแสบร้อนกลางอกด้วย นั่นหมายความว่าอาหารใด ๆ ที่มีส่วนผสมของมะเขือเทศ เช่น ซอสมาการิต้า ก็ไม่เหมาะที่จะทานคู่กับแอลกอฮอล์ 3. ถั่ว คู่กับไวน์ การจับคู่ไวน์สักแก้วกับมื้อค่ำอาจช่วยให้คุณผ่อนคลายหลังจากวันที่ยาวนาน แต่ถ้าหากคุณกำลังขาดธาตุเหล็ก คุณอาจต้องเปลี่ยนจากไวน์แดงที่คุณชอบ ไปเป็นเบียร์ คราฟ หรือค็อกเทลแทน ไวน์มีสารแทนนิน ซึ่งเป็นสารโพลีฟีนอลที่มีรสขม มาจากเปลือกเมล็ด และก้านองุ่น สารประกอบที่มีรสฝาดเหล่านี้ ลดความสามารถของร่างกายในการเปลี่ยนสารอาหารที่ดูดซึมได้ให้กลายเป็นสารใหม่ในร่างกาย ซาร่า ฮาสนัก โภชนาการจดทะเบียน กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ แทนนินจะยับยั้งไม่ให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็ก และสารอาหารที่มีประโยชน์อื่น ๆ ได้อย่างเหมาะสม ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงการดื่มไวน์ในวันที่รับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง เช่น ถั่วผักใบเขียวเข้ม และธัญพืช ไม่ขัดสี 4. ขนมปังกับเบียร์ ถ้าคุณเคยรู้สึกท้องอืดมากหลังจากกินขนมปัง และเบียร์ คุณอาจกำลังประสบกับภาวะยีสต์ในลำไส้มากเกินไป หรือที่เรียกว่าแคนดิดา ดร.ทัตนิม บาทิยา นักโภชนาการ และผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพแบบองค์รวม กล่าวว่าทั้งเบียร์และขนมปังมีปริมาณยีสต์สูง เมื่อนำมารวมกัน อาจทำให้เกิดอาการท้องอืด ท้องผูก ซึ่งเป็นอาการของการมีแคนดิดามากเกินไป เธอบอกว่าควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มียีสต์สูง ในขณะดื่มเบียร์ และเลือกทานผักถั่ว หรือเนื้อสัตว์ไม่ติดมันแทน 5. กาแฟ และเครื่องดื่มชูกำลัง หากคุณเคยได้รับกาแฟแก้วเพื่อช่วยให้รู้สึกดีขึ้นหลังจากดื่มแอลกอฮอล์ความรู้สึกสดชื่นที่คุณได้รับหลังจากดื่มกาแฟนั้น เป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น ศูนย์ควบคุม และป้องกันโรคแห่งสหรัฐอเมริการะบุว่า คาเฟอีนจะช่วยปิดบังผลกระทบที่กดประสาทของแอลกอฮอล์ทำให้คุณรู้สึกเมาเหล้าน้อยกว่าความเป็นจริง ซึ่งอาจอธิบายได้ว่า เหตุใดผู้ที่เติมคาเฟอีนลงในค็อกเทลจึงมีแนวโน้มที่จะประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ และตัดสินใจในสิ่งที่ต้องเสียใจในภายหลัง มากกว่าผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแบบดั้งเดิม และเช่นเดียวกับซอสมะเขือเทศ กาแฟ และเครื่องดื่มชูกำลังมีฤทธิ์เป็นกรดสูง ดังนั้น เมื่อรวมกับแอลกอฮอล์อาจทำให้เกิดอาการกรดไหลย้อนแสบร้อนกลางอก และโรคกรดไหลย้อนได้ 6. โซดาไดเอท คุณอาจพยายามลดแคลอรี่ส่วนเกินจากแอลกอฮอล์ด้วยการเลือกเครื่องผสมที่ไม่มีแคลอรี่ แต่โชคร้ายที่การเปลี่ยนจากโซดาธรรมดาเป็นโซดาไดเอทในรัมและโค้กของคุณ อาจทำให้คุณเมาเร็วขึ้นได้ จากการศึกษาในปี 2019 จากมหาวิทยาลัยเทนเคนตักกีพบว่าแอลกอฮอล์เมื่อบริโภคร่วมกับเครื่องดื่มไดเอทจะส่งผลให้ระดับแอลกอฮอล์ในเลือดสูงกว่าเมื่อผสมกับเครื่องดื่มหวาน น้ำตาลจะช่วยชะลอการดูดซึมแอลกอฮอล์จากกระเพาะอาหารเข้าสู่กระแสเลือด ดังนั้นจึงไม่ใช่ว่าโซดาไดเอทจะทำให้เมาเร็วขึ้น แต่เป็นเพราะโซดาธรรมดาชะลอการเมาลง ดังนั้นลองเลือกโซดาที่มีน้ำตาลเล็กน้อยแทนเครื่องดื่มไดเอทและกังวลเรื่องแคลอรี่ในมื้อเช้าวันพรุ่งนี้ก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณวางแผนจะขับรถกลับบ้านลอเรนแฮร์ริสพินคัตกล่าว 7. ผลไม้ตระกูลส้ม และน้ำผลไม้ ขออภัยสำหรับผู้ที่ชื่นชอบมิโมซาคุณอาจต้องหาน้ำผลไม้ปั่นสำหรับมื้อเช้าแบบใหม่ เพราะผลไม้ตระกูลส้มมีปริมาณกรดสูงทำให้ไม่เข้ากันกับแอลกอฮอล์ หากคุณต้องการหลีกเลี่ยงอาการกรดไหลย้อน และแสบร้อนกลางอก เราขอแนะนำอเปโรนสปรีคู่กับอะโวคาโดทอดแทน 8. อาหารมันๆ พิซซ่า และมันฝรั่งทอด ต้องตัดออกไปแล้ว แล้วเฟรนช์ฟรายล่ะ ก็ไม่ใช่เหมือนกัน ตามที่แฮร์ริสพินคอนไอกาสกล่าว อาหารที่มีไขมันสูง ก็สามารถทำให้เกิดอาการกรดไหลย้อนแสบร้อนกลางอก และโรคกรดไหลย้อนได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรับประทานร่วมกับแอลกอฮอล์ 9. ช็อกโกแลต และเปปเปอร์มินต์วางถ้วยไอศกรีมช็อกโกแลตชิพมิ้นท์ลงซะก่อนคาเคาในช็อกโกแลตลิงก์กับอาการกรดไหลย้อน และโรคกรดไหลย้อนเรื้อรัง มันกระตุ้นการหลั่งเซโรโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการนอนหลับ และส่งเสริมความสุข เข้าสู่ลำไส้เซโรโทนินนั้น จะทำให้กล้ามเนื้อหูรูดหลอดอาหารส่วนล่างคลายตัว ป้องกันไม่ให้อาหารย้อนกลับขึ้นมาจากกระเพาะอาหาร ดังนั้น คาเคาคาเฟอีน และไขมันที่พบในช็อกโกแลตจึงรวมตัวกัน เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอาการกรดไหลย้อน และการบริโภคช็อกโกแลตร่วมกับแอลกอฮอล์จะยิ่งทำให้แย่ลง แล้วเปปเปอร์มินต์เกี่ยวข้องอย่างไร สมุนไพรที่ให้ความสดชื่นนี้ ยังช่วยคลายกล้ามเนื้อหูรูดหลอดอาหารส่วนล่างเช่นกันทำให้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดกรดไหลย้อน และแสบร้อนกลางอกเมื่อรับประทาน ร่วมกับแอลกอฮอล์ช่างน่าเสียดายค่ะ